ดูกกตกันบ้างนะคะที่ตอนนี้เนี่ยเขาก็เตรียมความพร้อมการเลือกตั้งก็มีการเรียกประชุมผู้อำนวยการการเลือกตั้งทั่วประเทศเลยนะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องที่บอกว่ามีเงินสะพัดที่จังหวัดโคราชหรือว่านครราชสีมาในการเลือกตั้ง หนึ่งหมื่น ล้านตามที่มีกระแสข่าวมาเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่จริงนะ
ค่ะ
ไม่เห็นเจอเลยไม่เห็นพบเลยนะคะคุณสดศรีสัตยธรรมกรรมการการเลือกตั้งเขาก็กล่าวก่อนการประชุมผู้อำนวยการการเลือกตั้งทั่วประเทศนะคะว่าจะหารือถึงการเตรียมความพร้อมและความเรียบร้อยในการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นรวมทั้งจะพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาต่างๆนะคะโดยเฉพาะจังหวัดที่น่าเป็นห่วงนะคะตอนนี้บางจังหวัดเนี่ยเขาบอกว่ามีปัญหาภายในองค์กรด้วยนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่บางคนเนี่ยลำบากใจในการทำงานนะพี่น้องนะคะสำหรับกระแสข่าวที่บอกว่าจังหวัดนครราชสีมามีเงินสะพัดถึง หนึ่งหมื่น ล้านนะคะแล้วก็มีการโอนเข้าบัญชีให้ชาวบ้าน สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเนี่ยนะคะทางกกตจังหวัดเขาตรวจสอบแล้วบอกว่าไม่เห็นไปพบปัญหานี้แต่อย่างใดนะคะ ไปดูจังหวัด อุบลราชธานีนะคะอันนี้เขาบอกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการจัดหน่วยเลือกตั้งที่ห่างกันแค่ห้าสิบเมตรนะคะผู้ในการเลือกตั้งจังหวัดอุบลราชธานีก็ชี้แจงว่าไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้เพราะว่าสถานที่ไม่เพียงพอก็จะมีการแก้ไขเขาก็จะนำเชือกมากั้นแทนนะคะเพื่อที่จะแบ่งหน่วยเลือกตั้งให้ชัดเจนขึ้นนะคะ ส่วนกรรมการการเลือกตั้งฝ่ายการมีส่วนร่วมนะคะคุณวิสุทธิ์โพธิแท่นบอกว่า มีความเป็นห่วงเรื่องการใช้อำนาจของกกตแล้วก็การแสดงความคิดเห็นส่วนตัวด้วยตอนนี้ก็กำชับบอกว่าถ้าหากกกตกระทำผิดเนี่ยจะต้องได้รับโทษหนักกว่าผู้อื่นเพราะกกตเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายรวมทั้งขออย่าให้ใช้อำนาจในทางที่ผิดเพื่อกลั่นแกล้งใครด้วยเพราะว่าสังคมเนี่ยมีความคาดหวังกับการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรมนะคะก็ฝากไปถึงกกตด้วยนะกกตทั้งส่วนกลางกกตจังหวัดเนี่ยนะคะ ก็ขอให้ รู้จักหน้าที่นะคะ
ค่ะ
ตัวเองเป็นกกต คณะกรรมการการเลือกตั้งมีหน้าที่จัดการเลือกตั้งให้เป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะคะก็ขอให้มันท่องเอาไว้นะคะเคยไปสังเกตการเลือกตั้งเนี่ยปรากฏว่าหลังจากการเลือกตั้งเนี่ย
ค่ะ
หัวหน้าของกกต จังหวัดนั้นเนี่ยซื้อบ้านใหม่ เปลี่ยนรถใหม่
อื
โอ้โหนะคะก็ร่ำรวยกันไปเลยทีเดียวนะคะอันเนื่องจากคะแนนของฝ่ายที่จะชนะเนี่ย
ม ค่ะ ค่ะ อืม
ก็กลายเป็นไม่ชนะ
ค่ะ
คะแนนของฝ่ายที่แพ้เนี่ยกลายเป็นฝ่ายชนะเนี่ยเขาสามารถทำกันได้ถึงขนาดนี้เลยนะคะ
ค่ะ